ตอนนี้เราอยู่ในงานนกกรงหัวจุกนานาชาตินะครับ กับงานมหกรรมการแข่งขันประชันเสียงนกปรอดหัวโขนนานาชาติของจังหวัดยะลา และจำหน่ายสินค้านะครับ ภายในงานตั้งแต่วันที่ 19 นะครับ ถึงวันที่ 20 เมษายน 2568 นะครับ ใต้สุดสยามเมืองงามชายแดน เดี๋ยวพาไปดูภาพบรรยากาศภายในงานและการแข่งขันนกกรงหัวจุก และกรงนก และการเพาะพันธุ์ข้ามสายพันธุ์ของนกกรงหัวจุกนะครับ เผือกต่างๆ นะครับผม ไปดูกันครับ มาครับ สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่จังหวัดยะลานะครับผม กับในงานมหกรรมการแข่งขันนะครับ นกนะครับปรอดหรือว่านกหัวโขนนะครับผม หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือนกกรงหัวจุกนะครับ แล้วก็จำหน่ายสินค้าต่างๆ ภายในงานนะครับ ด้านหน้านู้นก็จะเป็นการนำนกกรงหัวจุกนะครับ มาแข่งขันนะครับ ประชันเสียงนะครับ แต่ละยกได้กี่ดอกนะครับผม ในงานก็มีกิจกรรมนะครับ หลากหลายครับผม ก็คือเป็นการขับเคลื่อนนะครับ ยกระดับนกปรอดหัวโขนนะครับ ให้เป็นสัตว์เศรษฐกิจนะครับ ก็คือขับเคลื่อนนโยบายสร้างสรรค์นะครับ ที่นี่นะครับ จังหวัดยะลานะครับผม นู่นเลย ก็คืองานตั้งแต่วันที่ 19 นะครับ ถึง 20 วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับผม บนเวทีก็มีถ้วยรางวัลนะครับ ของการแข่งขัน แล้วก็ส่วนในโซนด้านนี้ก็ต้องบอกว่านกนะครับกรงหัวจุกนะครับ เราเพาะกันตั้งแต่ฟักไข่ในตู้อบแบบนี้นะครับ เป็นตู้อบที่ตั้งอุณหภูมิองศานะครับ เพื่อสังเกตการไข่นะครับ ส่วนไข่นะครับที่มีเชื้อนะครับ ก็คือต้องใช้การส่องนะครับ แสงไฟนะครับ ถ้าเกิดมีเชื้อเราก็นำมาฟักในตู้นี้นะครับผม ตั้งอุณหภูมิหลังจากฟักเสร็จนะครับ ก็จะนำมานะครับ เขาเรียกว่าให้อาหารน้องนะครับผมในตู้นี้เลย อันนี้จะเป็นลูกป้อนนะครับผม ลูกป้อน นี่จะเป็นนกที่ผสมข้ามสายพันธุ์มาแล้วเป็นนกเผือกนะครับ นกกรงหัวจุกเผือกอีกทีหนึ่งลูกป้อน ประมาณนี้เลยคุ้นมือมากนะครับ โดยการให้อาหารมือนะครับ เป็นอาหารลูกหมานะครับ ที่น้องเขาบอก อันนี้จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ คู่นี้กี่แสนได้
300,000 กว่าครับ
300,000 กว่านะครับผมคู่นี้ ตาแดงนะครับ โอ้โห ขอบตาแดงสวยนะครับ ใต้ท้องนะครับ ขาวขุ่นนะครับ ส่วนตรงตูดก็จะมีสีส้มนะครับผม โอ้ แล้วก็อันนี้จะเป็นลูกนกนะครับ คู่เท่าไหร่ได้ มันสังเกตได้หรือยังว่าตัวผู้ตัวเมีย
ถามว่าสังเกตได้หรือยัง ถ้าเรามีความรู้สังเกตได้
อ๋อ
แต่มันก็ยังไม่ชัวร์ ถ้าว่าจะเอาให้ชัวร์คือส่งตรวจเพศ
อ๋อ ส่งตรวจเพศ โอ้ใช้
ใช่ครับ ของคณะวิทยาศาสตร์
อ๋อ
ส่งไปตรวจเพศ
ก็มีวิธีของเขาเลยเนาะ
ใช่ครับ เหมือนเป็นเผือกตาแดงตัวนี้จะเริ่มต้นที่ตัวละแสน
อ๋อ ตัวละแสนโอ้
ใช่ครับ ตาแดง แต่ถ้าว่าเป็นเผือกปกติอย่างนี้ ถ้าว่าเป็นเผือกธรรมดาก็เริ่มจากประมาณ 10,000 12,000 ขึ้นไป ถ้าเป็นอินโดก็จะแพงขึ้นมาหน่อย
อินโดจะแพงกว่า
ใช่ครับ มันจะมีอินโดอยู่ตัวหนึ่ง
เผือกตาแดงนะครับ เป็นลูกป้อนก็คือเริ่มต้นที่แสนนะครับผม
มีแบ่งขายด้วยครับ คอกนี้ก็จองหมดแล้ว ที่ 10,000 12,000
อันนี้เป็น 12,000 นะครับ
ตาแดงตัวละแสน ใช่ สมมติถ้าตา
อ๋อ ที่มาของตาแดงก็คือมาจากอินโด
มันมีหลายสายพันธุ์
อ๋อ มีหลายสายพันธุ์
ใช่
ไม่ใช่มาจากอินโดอย่างเดียว
ใช่
อ๋อ
บางที
ถึงได้แพง
บางทีเป็นเผือกปกติ แต่ว่าเราไปข้ามสายอินโดมา คือเราพยายามพัฒนาสายพันธุ์ คือให้เป็น
ลูกป้อนนะครับ ก็ชุดนี้ตกอยู่ที่ราคาหมื่นต้นนะครับผม ตาแดงด้วย
เราน่าจะขายแค่สองล็อกก่อนตอนนี้ โอเคครับ ที่มาแข่งนักโอเพ่นนะครับ ท่านว่านั่งอยู่ใกล้ต้นไม้ครับ ท่านมานั่งในที่นี้นะครับ เพราะว่าอีก 10 นาทีท่านจะกำลังเดินทางมา ขอความร่วมมือครับ เข้าสู่ล็อกบี ตัวเมีย ไม่ต้องมีบัตรครับ เข้าสู่ล็อกบี ระหว่างนี้นะครับ รายการโอเพ่นก็มีนะครับ เพราะว่าเขา
แล้วก็มากันที่กรงนกลูกนี้นะครับผม ลูกนี้ราคาจะอยู่ที่ 1 ล้านบาทนะครับ แพงที่สุดเท่าที่เจอมา ลูกนี้รู้สึกว่าคนทำหรือว่านายช่าง รู้สึกว่าจะอยู่ที่นราธิวาส ส่วนเจ้าของที่ซื้อไปนะครับ ก็คืออยู่นครศรีธรรมราชนะครับ ราคา 1 ล้านบาท เป็นกรงนกนะครับ ลายไทยมลายูนะครับผม